อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ถนนสายสามศูนย์สี่ช่วงอำเภอนาดี ก็จะขึ้นไป ข้ามไปถนนก็จะเป็นฝั่งอำเภอปักธงชัยนะครับ ช่วง วันนี้เริ่มกลับกันแล้วนะครับ ก็ จะเป็น คนที่เดินทางมาจากฝั่งภาคตะวันออกนะครับ มาเส้นถนน กบินทร์บุรี กบินทร์บุรีปักธงชัยครับ อันนี้รถก็ พอเรามีถนนสี่เลนขึ้นมาใหม่ รถก็ไม่ค่อยติดนะครับ ก็ ไปขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ที่จอดรถบรรทุกนะครับ เนี่ยก็จะมีที่จอดรถบรรทุกก็จะมีพ่อค้าไม่วันนี้ไม่ค่อยเยอะมาก มี จุดบริการน้ำดื่มและกาแฟสำหรับผู้เดินทางนะครับ แล้วก็มี คนเริ่มมาขายอาหาร อันนี้ขายอยู่นี่ทุกวันเลยครับ อ๋อ
นี่ก็เดี๋ยววันนี้ก็เข้าบ้านแล้วครับ
บอก ครับอยู่ดูทางโน้นหรือว่าอยู่นี่
อยู่นี่ครับ
อ๋อ ตรงไหนเลย ไม่ใช่ป้ายจำ
มาคนเดียวบ่
ฮะ
มาคนเดียวบ่ ประตูรถผมไม่ได้เปิด
ฮะ
ประตูรถขาด
อ๋อเวลาผมเปิดไว้เมื่อกี้ อยู่ฝั่งนาดีพูดเหมือนโคราชเลยเนาะ
คนโคราชแต่มาอยู่นี่จ้ะ
อ๋อคนโคราชมาอยู่นี่
อยู่ปักธงชัย
อ๋อครับ ผมก็อยู่วังน้ำเขียว แต่บ้านเดิมอยู่สุรินทร์นู่นน่ะ ครับ ขี้เกียจวันนี้ขับมาเหนื่อยก็เลยหาอะไรกินก่อน <laughs> ก็ เราก็มาขายของนะครับ เออ อ่าเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ท่านที่ สงกรานต์เดินทางไปไหนเที่ยวไหนก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขกับญาติมิตรและครอบครัว ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอแล้วก็กดติดตามช่องของผม Ikon E-Saan นะครับตอนนี้ก็อยู่ ยังเป็นภาคตะวันออกอยู่นะครับจังหวัดปราจีนบุรีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ